คุณเคยสงสัยไหม ประชาธิปไตยคืออะไร รัฐบาลที่ดีควรต้องเป็นแบบไหน นโยบายแบบใดที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทันท่วงที ระบบราชการที่มีประสิทธิภาพควรมีหน้าตาอย่างไร ความยุติธรรมคืออะไร กฎหมายที่ดีควรต้องตั้งอยู่บนหลักการแบบไหน ชุมชนท้องถิ่นควรมีแนวทางการพัฒนาอย่างไร ธุรกิจสตาร์ทอัพบนฐานชุมชนท้องถิ่นจะสามารถทำได้จริงหรือไม่ คำถามเหล่านี้คุณสามารถหาคำตอบได้ที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ทั้ง 4 สาขาวิชา สาขาวิชารัฐศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ และสาขาวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น นอกจากจะช่วยตอบคำถามข้างต้นให้คุณแล้ว ยังจะช่วยให้คุณมีทางเลือกสำหรับการประกอบอาชีพที่มั่นคงได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปลัดอำเภอ นักการทูต เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปของทุกกระทรวง ตำรวจ ทหาร ผู้พิพากษา อัยการ ทนายความ นิติกร พัฒนากร นักการเมืองระดับชาติและระดับท้องถิ่น รวมถึงครูอาจารย์ทางด้านสังคมศึกษา และเพื่อช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงตำแหน่งงานราชการเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น คณะรัฐศาสตร์จึงจัดโครงการอบรมแบบเข้มข้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่ตำแหน่งงานราชการ รวมถึงโครงการอื่น ๆ ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับการประกอบอาชีพของคุณในอนาคต ที่นี่เราไม่ได้แค่มอบความรู้ แต่ยังอยู่ข้างๆ และหาแนวทางที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เลือกเรียนใกล้บ้าน เลือกงานที่มั่นคง เลือกคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ